ด่วนเอาผิดลุงพลเพิ่มฐานเจตนาฆ่าน้องชมพู่วันที่ 26 สิงหาคม 64 รายงานข่าวแจ้งมาว่าวันนี้เวลา 13 นาฬิกาพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นัดหมายให้นายไชย์พลวิภาหรือลุงพลรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในคดีของน้องชมพู่โดยพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นรายงานข่าวแจ้งอีกว่าคดีของน้องชมพู่พนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยสอดคล้องกับพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวนจึงให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมโดยให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแก่ลุงพลในข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลผลกฎหมายอาญามาตรา 288 โดยให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและให้สอบปากคำให้การของผู้ต้องหาไว้เป็นพยานหลักฐานเพื่อประกอบไว้ในสำนวนการสอบสวนต่อไปรายงานข่าวแจ้งอีกว่าคดีของน้องชมพู่อาจจะมีคนใกล้ตัวของลุงพลอาจถูกกล่าวหาในคดีอาญาในความผิดบางมาตราด้วยเช่นกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ